ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะผม นะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาล่าหัวเรื่องผลสั่นกับดาบมิไนท์เบดกันนะคะผมนะทุกคน โอเคก็ผมว่าสองอย่างนี้นะน่าจะพอเข้ากันอยู่นะดาบมิไนท์กับผลสั่นนะ combo กันก็น่าจะดีนะคะผมนะนี่ผมก็ยังไม่เคยลองเล่นเลยนะทุกคน เองก็จะมาเล่นนะ ก่อนไปล่าเนี่ยเรามาดูพวก stat ก็ของแต่งเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ stat นะทุกคน เป็นของสายผลนะ ส่วนของแต่งเนี่ยผมก็เป็นไอ้นี่นะผมนะหมวกนักบินทุกคน อ่าเอาไว้คู่กับเผ่าไซบอร์กโดยเฉพาะเลยนะเขาก็จะบวกความวิ่งไวอะปะ นี่คือแบบไม่ใช้แบบ เดินช้ามากทุกคนแบบใช้ปะก็จะไวกว่าเดิมนะคะผมนะทุกคน ดีตรงนี้นะเพราะเผ่าไซบอร์กเนี่ยก็คือไม่ต้องเอาของเน้น damage นะผมนะเน้นความไว ก็เพราะ skill เผ่าเนี่ยมันก็มี damage แล้วทุกคนประมาณพันกว่านะ พอเปิดเผ่าไซบอร์กก็จะทำ damage ตัว ประมาณนั้นนะคะผมนะทุกคนไซบอร์กเน้นของวิ่งไวอย่างเดียว เป็นของ dash เอาไว้ตามศัตรูอ่ะ ก่อนครับทุกคนก็มีประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มล่าเลยดีกว่าปานวล อี พี เปิดมาผมเจอคนแต่งตัวเป็นหนูแฮมสเตอร์ใส่มงกุฎเปิดมาเลย คือสไปเดอร์แมนด้วย เขาบอก พี พี ซึ่งเขาได้เป็นผลทรายผมเป็นผลสั่น อีกคนนึงก็พิมพ์มา I'm noob มา let's go what โอ้ มาเองได้เจอผลสั่นมีไหน นั่นเป็นหมัดมนุษย์เงือก ว้าว รอกันเถอะถ้าเกิดมี combo เองเนี่ยโดน skill เผามีแน่ <laughs> ตะกี้โดนผมสวนไปนั่นแหละ skill Z คาตาคุริอ่ะ skill Z แบบเดี๋ยวผมสวน skill C บัตร superhuman เลย โอ้ย เกือบ ดูดมาก่อน ดึงมาแน่นั่นเนี่ย วี ไอ้ skill Z เองเนี่ยแต่บนพื้นนะเพื่อน โอ้ย ตายไหม ตายไหม ไม่ตายได้ไง โอ้ยเพื่อนมีแดดบนฟ้าโคตรช้าเลย เกือบโดนดึง รอ skill V มีก่อนเถอะ สวย เรียบร้อย แล้ว skill V ผมตาย ผมว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะคู่กับ ไอ้นี่ปืนพิษไม่ค่อยดีนะน่าจะเอาแบบคาบูชะนะทุกคน
Okay.
คู่กับคาบูชะน่าจะดี อ๋อนี่เจอละ เอาอีกเปล่าเพื่อน น่าจะ พี พี อีกนะอย่างเงี้ย Let's go เดี๋ยวเวกไปโดนไหม skill C แต่ skill V เนี่ยมาแล้ว เกือบแล้วนะตะกี้เคนผมหาย นี่ไง ทุกคนผมได้ combo แล้ว ผลสั้นกับดาบมิได้เบสผมได้ combo แล้วถ้าเกิดเองพีพีมีอีกรอบหนึ่งเองมีที่ตายสูงมากเพราะมีได้ combo บวกกระเพราไซบอกทำให้ฮาคิสังเกตหาอีกโอ้โห หายแน่นอน ตอนนี้เขาไม่ดึงเขาใช้ skill ซ้ายเลย โอ้ยเกือบ โอ้มาเจอเงาอีก เอารอแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวจะเป็นลายต่อไป skill C พลาด แล้วก็ตายอยู่ดีครับโดน skill คลื่นผม skill C หมัดซุปผมพลาดไปนิดเดียวในกาเฟ่มีใคร พี พี ไหมนี่ คนนี้อ่ะ พี วี พี คนที่ พี พี มาดีกับผมเป็นสิบล้านเลยนะ เรื่องฉายาก็รู้เลย แล้วก็นิ่ง เงียบอีกแล้ว เออน่าจะไม่ พี พี นะอย่างเงี้ยผลพลาดอะ ทำไมกัน ไม่มีใครนอกเซฟบวกสองคนที่ พี พี ก็ยังไม่จบสักที ฮะ พี พี ได้เพื่อน พี พี รอต่อวันนั้นแล้วกันไม่จบสักที บุ๊กเป็นร่างสองแล้วน่ะ เนี่ยโดนคอมโบมี โอ้ยสวนได้ แต่ก็ตายอยู่ดีอะ เอ้ยรู้สึกว่า พี พี กันเสร็จแล้วนะเพราะเหลือแต่ซูซูคนเดียวละ เออ บี พี พี กับซ้ายแป๊บเดียวเสร็จเลย เบ่ง เวกไป พี พี กับผลทรายเสร็จปุ๊บซูซุยกับผลบุ๊ก พี พี ยังเสร็จกันปั๊บเลย มาเพื่อนเลือดแล้วนิดเดียวละ เดี๋ยวเรา skill Z มีก่อนเลือด skill Z มีมานะอีกโดน combo แน่ กับ skill X คาบูชะ ครบแล้ว แล้วก็เผลอโซวาไปไกล อ่าไม่ได้กิน ตัดเคนไหมไม่ตัด ดูด โซวาไปไม่ได้ มาเพื่อนเลือดยังเหลือนิดเดียวละ สวย เลือดเหลือนิดเดียวเรามานี่ซะเพื่อน รู้สึกว่าผมต้องรอแต่ ulti ไว้ combo ของเขาทีนึงคือตายแน่นอน ได้แล้วก็โซวะไปเป็นใจเลย มาเรียบร้อย ต้นกิวเผาใจบอก ตาย ก่อนนะครับทุกคนสำหรับผลสั้นกับดาบบิไนเบดเนี่ยเป็น combo ที่ถือว่าเข้ากันอยู่นะทุกคน คือพอเราใช้ skill Z ไปปุ๊บ skill X แล้วต่อด้วยคาบูชาแล้วก็ C มาซุปแล้วก็ skill Z ผลสั้น แบบนี้ทุกคนที่ผม combo ผลทรายเลยนะ ก็ถือว่า damage แรงนะคู่กับเผานี่นะมันตัดเคนด้วยไงทุกคนถ้าเกิดเราเปิด
Okay.
skill V ซึ่ง damage ประมาณ สองพัน คู่กับเผาทุกคนดู damage เลย อ๋อเนี่ยโดน damage ถึงร้อยกว่าเลยทุกคน ถือว่า damage แรงนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คนคิดดูนะโดน damage ถึงร้อยแล้วก็ทำให้ติดสถานะไม่สามารถเปิดให้สังเกตได้แล้วก็โดน combo ตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ combo Z อ๋อ อะไรเพื่อน เองจะเอาเหรอได้เลย แต่ทุกคน combo ก็จะประมาณนี้เลยทำไปดู ออกมานี่เพื่อน เอาใช่ไหมมา แต่ทุกคน ประมาณนี้โอ้ เมื่อกี้เกือบแล้ว skill Z ผลสั่นไม่โดน ปะ damage ก็จะแรงประมาณนั้นเลย อันนั้นขนาดเขามาเปิดผมนะ เลือดเต็มก็ยังตาย วันโดฟ้าด้วย โอเค ก็นะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะสำหรับการล่าหัวด้วยผลสั่นกับดาบมิดไนท์เบลดนะครับผมตามทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผม ก็สนี้ไปอะครับ บ๊ายบาย